คิดยกกำลังสองทุกๆวันศุกร์พบกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI นะคะอาจารย์มีข้อมูลงานวิจัยเกี่ยวกับนโยบายสาธารณะเจาะลึกลงไปนะคะว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นหรือว่าข้อมูลที่อยากจะให้สาธารณชนรับทราบมีอะไรกันบ้างนะคะสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์พูดถึงปัญหาเรื่องการก่อตั้งสถาบันการเงินเฉพาะกิจการปล่อยกู้ให้กับธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กและมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย ฝากทิ้งท้ายไว้นะคะเรื่องของหนี้เสียที่เกิดขึ้นในระบบการเงินวันนี้คุยกับอาจารย์กันต่อค่ะปัญหาจะลุกลามขนาดไหนคะอาจารย์ถ้าไม่ได้รับการแก้ไข ทำให้กลายเป็นปัญหาหนี้เสียในระบบนะคะ
ครับทุกวันนี้ปัญหาหนี้เสียที่เกิดขึ้นจากสถาบันการเงินเฉพาะกิจที่รัฐบาลตั้งขึ้นมานะครับแล้วบอกว่าจะปล่อยเงินกู้ให้กับ SME นั้นก็ปรากฏว่าปล่อยเงินกู้ไปไม่ค่อยกระจายเท่าไหร่และก็ยังเกิดหนี้เสียกับสถาบันการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นข่าวนะครับที่เห็นว่าเกิด NPL หรือว่าเกิดหนี้เสียนะครับกับแบงก์ของรัฐบาลเพิ่มขึ้นนะครับข่าวพวกนี้เราจะเห็นขึ้นมาเป็นระยะเป็นระยะนะครับลำพังธนาคาร SME Bank ธนาคารเดียวนะครับในรอบ 10 ปีที่ผ่านมารัฐบาลก็ต้องเพิ่มทุนให้หลายครั้งนะครับ ตามรายงานที่เราศึกษากันดูก็คือต้องเพิ่มทุนไปแล้วถึง 9,400 ล้านบาทนะครับเพื่อทำให้ฐานะของธนาคารนี้ดีขึ้นและล่าสุดนะครับกระทรวงการคลังซึ่งเป็นเจ้าของของธนาคารเหล่านี้นะครับแทนประชาชน
ค่ะ
ก็บอกว่าจะทำให้โอนหนี้เสียของธนาคารต่างๆเช่น SME Bank ออกไปยัง หน่วยงานอื่นนะครับแล้วก็จะออกพันธบัตรนะครับเพื่อมาระดมทุนเพื่อกอบกู้ฐานะทางการเงินของสถาบันการเงินเหล่านี้พูดง่ายๆก็คือหนี้เสียเหล่านี้เป็นภาระต่อรัฐแล้วจริงๆแล้วก็คือเป็นภาระต่อพวกเราทุกคนนี่แหละครับ
ค่ะ
คำถามก็คือธนาคารเฉพาะกิจของรัฐเหล่านี้สร้างหนี้เสียให้กับใครกันแน่นะครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วปัญหาดูอีรุงตุงนางกันอยู่นะคะ
อีลุงตุงนางยุ่งนะครับตอนที่เราคุยกันในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าสถาบันการเงินเฉพาะกิจเหล่านี้นะครับแม้ตั้งขึ้นมาตั้งใจว่าจะปล่อยสินเชื่อให้กับธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมแต่ก็ปรากฏว่าปล่อยไปได้เพียง
ค่ะ
5% นะครับของธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมทั้งระบบเท่านั้นเองสินเชื่อค่อนข้างเป็นก้อนใหญ่ไปกระจุกตัวกับลูกค้าไม่กี่รายนะครับเราก็จึงเห็นว่า
ค่ะ
ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับแล้วปัญหาเหล่านี้ทำให้เกิดหนี้เสียตามมาด้วยนะครับ SME Bank คือธนาคารที่ตั้งขึ้นมาเพื่อปล่อยเงินกู้ให้กับธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับมีต้นทุนทางการเงินต่อรัฐนะครับ 22,000 ล้านบาทนะครับเพราะว่าเกิดหนี้เสียนะครับแล้วก็ไม่สามารถทำกำไรได้นะครับ
ค่ะ
เมื่อเอา 22,000 ล้านบาทนี้นะครับมาคิดถัวเฉลี่ยเราก็จะพบนะครับว่า เมื่อปล่อย SME แต่ละรายไปแล้วปล่อยไป1รายรัฐจะมีต้นทุนทันทีเกิดขึ้นมา 320,000 บาท
ทุกคนที่ธนาคารเฉพาะกิจปล่อยเงินกู้ไปเนี่ยภาครัฐก็ต้องรับภาระแล้วใช่ไหมคะ
คุณณัฐฐากับผมท่านผู้ฟังก็รับภาระไปทันที เพราะว่ามีโอกาสเป็นหนี้เสียเยอะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือตัวเลขในอดีตนะครับที่เป็นหนี้เสียเกิดขึ้นมา
ค่ะ
บริษัทรับค้ำประกันสินเชื่อขนาดย่อมนะครับของธุรกิจขนาดย่อม มีภาระทางการเงินต่อรัฐนะครับ 2,000 ล้านบาทนะครับซึ่งก็ถือว่ายังต่ำกว่าของ SME Bank นะครับสาเหตุสำคัญก็คือเขาไม่ได้ปล่อยเอง เขาไปเพียงค้ำประกันสินเชื่อ ส่วน Exim Bank นะครับปล่อยเงินกู้สำหรับธุรกิจส่งออกและนำเข้านะครับก็พบว่าทำกำไรได้ไม่ได้เป็นภาระทางการเงินต่อรัฐ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ
ทำไมจึงเกิดปัญหาหนี้เสียเยอะนะครับ เราก็คงต้องมาดูนะครับว่าดัชนีชี้วัดที่รัฐบาลกำหนดให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจเหล่านี้นะครับ เช่น SME Bank นะครับ รัฐบาลไปกำหนดไว้ยังไง จึงเกิดปัญหานะครับ ก็พบว่า 45% นะครับ จะได้แต้ม 45% จาก100 แต้มนี่นะครับ ก็คือการทำตามนโยบายของรัฐบาล
ค่ะ
เรามาดูดัชนีชี้วัดดูว่าการทำตามนโยบายของรัฐ จะได้คะแนนทำยังไง 5% นะครับ ส่งข้อมูลให้กระทรวงการคลังก็ได้แล้ว 5 คะแนนจาก100นะครับทำแผนก็ได้แล้ว 10 คะแนนนะครับ อนุมัติสินเชื่อภายใน 45 วัน อนุมัติเร็วๆก็ได้แล้วอีก 5 คะแนน แต่มีเพียง 6% เท่านั้นครับที่ให้คะแนนสำหรับปล่อยกู้แล้ว SME มีผลประกอบการดีขึ้นได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าการให้แต้มในเรื่องของการดำเนินนโยบายตามรัฐบาลนั้น ส่วนใหญ่ไม่ไปดูที่ปลายทาง ไปดูที่กระบวนการกลางทางซะมากกว่า
ค่ะ
ที่เรียกว่าผลดำเนินงานนี่นะครับ จริง ๆ คืออะไร ถ้ามีสินเชื่อคงค้างเยอะ คือปล่อยสินเชื่อออกไปเยอะ จะได้แต้มเยอะ เพราะฉะนั้นอยากจะได้ 5 แต้มจาก100 แต้ม ก็ต้องปล่อยสินเชื่อเยอะๆ เราจะเห็นว่าการกำหนดดัชนีชี้วัดนั้นค่อนข้างผิดทิศผิดทางนะครับ ไปดูเรื่องกระบวนการซึ่งไม่ไปถึงปลายทางซะเยอะ ไปดูเรื่องการทำตามนโยบายของรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่ๆและมีหนำซ้ำถ้าเราไปดูลึกอีกในรายละเอียดว่ารัฐบาลออกนโยบายขึ้นมานะครับให้ไปปล่อยสินเชื่อตามโครงการของรัฐนั้น
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งเป็นเรื่องที่ยิ่งดูยิ่งปวดหัวครับ
ค่ะ
55% นะครับคือ SME ที่ประสบภาวะวิกฤตนะครับ เช่น เกิดเศรษฐกิจไม่ดีชะลอการจ้างงานนะครับ รัฐบาลก็บอกว่าอย่าเพิ่งปิดกิจการ รัฐบาลจะปล่อยเงินกู้ให้จะได้อยู่ต่อไป
ค่ะ
10% นะครับเป็นการปล่อยกู้จากเหตุการณ์ทางการเมือง เช่น เกิดการเผาอาคารสถานที่แถวราชประสงค์
ค่ะ
ในการก่อความไม่สงบทางการเมืองนะครับ ก็มีการปล่อยสินเชื่อออกมา บอกว่าให้ไปช่วยธุรกิจเล็กๆน้อยๆแถวนั้นที่ได้รับผลกระทบนะครับ เมื่อเกิดน้ำท่วมนะครับ เมื่อ 2-3 ปีก่อนนะครับ ก็บอกว่าไปปล่อยกู้ช่วยแก้ไขปัญหาเดือดร้อนจากน้ำท่วม
ค่ะ
คือรัฐบาลเอามาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหมดเลย ไม่ได้เป็นการวางรากฐานมองไกลๆว่ารัฐบาลอยากจะพัฒนาธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมยังไง รัฐบาลยังกำหนดให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจนะครับไปปล่อยเงินตามโครงการต่างๆ ไปเรื่อยนะครับ เช่น ไทยเข้มแข็งนะครับในสมัยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ก็เอาเงินของ
ค่ะ
SME Bank ไป 24% คุณณัฐฐาดูทั้งหมดนี้สิครับ ทั้ง 3 ส่วน เห็นภาพไหมครับว่ารัฐบาลพยายามจะทำอะไร เราจะดูแล้วเราไม่เข้าใจเลย เหมือนกับการปล่อยสินเชื่อนะครับอย่างไม่มีทิศไม่มีทาง
ค่ะ
ไม่มีการคิดอย่างเป็นระบบว่าจะช่วยพัฒนาธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อม ตามเจตนารมณ์ที่ตั้ง SME Bank ขึ้นมาอย่างไร
อย่างนี้แนวทางแก้ปัญหาก็ต้องกลับมาที่การวางนโยบายการปล่อยเงินกู้ให้ชัดเจนมากขึ้นสิคะ
ถูกต้องครับ ต้องมีการดูแลนะครับสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐไม่ให้ต้นทุนสูงเกินไปนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับก็คือควรจะทำให้สถาบันการเงินเหล่านี้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย เหมือนกับธนาคารพาณิชย์ทั่วไป ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะคอยมาตรวจนะครับว่ามีการปล่อยสินเชื่อ ได้ดีหรือไม่ดี
ค่ะ
กำกับดูแลก็จะมีความเสียหายเกิดขึ้นน้อย รัฐบาลควรจะคำนวณภาระทางการเงินที่เกิดขึ้นด้วยนะครับเหมือนที่พวกเราไปคำนวณกันมา
ค่ะ
รัฐบาลจะได้เห็นว่าการดำเนินตามนโยบายของรัฐนั้น มันไม่ใช่ของฟรี มันมีต้นทุนที่ตกกับประชาชนทุกคนนะครับ ควรจะไม่ให้สถาบันการเงินเหล่านี้ปล่อยสินเชื่อเอง แต่ควรจะไปร่วมกับธนาคารพาณิชย์นะครับ เพราะธนาคารพาณิชย์นั้นเขาต้องระวังกระเป๋าของเขา ถ้าเขาจะปล่อยสินเชื่อให้กับเอกชน
ค่ะ
เขาต้องระวังว่าหนี้เสียเยอะหรือเปล่า และควรจะประเมินความคุ้มค่านะครับของสินเชื่อธนาคารพาณิชย์ เฉพาะกิจของรัฐนะครับว่าปล่อยไปแล้วก่อให้เกิดประโยชน์จริงหรือไม่
อาจารย์คะถ้าประเมินระยะยาวแบบนี้การคงสถาบันการเงินเฉพาะกิจแบบนี้ไว้ใน ระบบเศรษฐกิจไทยนี่จะคุ้มค่าไหมคะ
ผมคิดว่าคงต้องตั้งคำถามกลับไปจุดตั้งต้นใหม่เลยนะครับ ถ้าเกิดประเมินออกมาแล้วนะครับ พบว่าไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ในแง่บวกในการพัฒนาธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมอย่างที่ควรจะเป็น แต่ก่อให้เกิดแต่ปัญหาก็ควรพิจารณายุบเลิกนะครับ เพราะธุรกิจก็คงมีช่องทางอื่นในการเข้าถึงสินเชื่อได้อยู่แล้ว การมีธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ ถ้าเกิดในที่สุดก็ไม่สามารถกระจายสินเชื่อไปหากลุ่มเป้าหมายได้จริง ก็คงไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ต่อนะครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบพระคุณครับ